สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาค่ะเก็บแอปเปิลลมแรงมาก กลัวมันหล่นหมดนะคะ กลัวมันร่วงหมด นี่ สวยมากเลยค่ะ มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันร่วงหมดนะคะ เดี๋ยวมันจะร่วงหมด ลูกเล็กแต่สวยค่ะ สวยมาก อ้าวถุงขาด พี่น้อง เดี๋ยวมันร่วงหมดนะคะ ลมแรงมากทุกคน อากาศไม่ดีเลย อากาศไม่ดี นี่ค่ะ เราจะเก็บนำกันค่ะพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวมันร่วงทิ้งหมดค่ะทุกคน เก็บไปไว้กิน เออ สวยค่ะ โอ้ยลูกนี้สวย โอ้ย โอ้ย หล่นมือค่ะ ดูค่ะร่วงเต็มพื้น โอ้ยเยอะค่ะทุกคน ลมแรงมาก ฝนตกลมแรงนี่มืดมาเลยค่ะทุกคนนี่ ฝ่าวเก็บค่ะพี่น้อง โอ้โห ดูค่ะ อือหือ กรอบหวาน อือหือ ลูกใหญ่มาก เก็บค่ะแอปเปิลธรรมชาติ แอปเปิลฟรี หล่นเต็มดินพี่น้อง แสบหลายค่ะเบิ้งเบิ้งหน่วย เดี๋ยวจะขึ้นเอานั่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นเอานั่น ลูกใหญ่ๆ ทั้งคู่ทั้งหางนี่ค่ะ ลูกสวยมาก มุดมุดมุด ลูกนี้ด้วยค่ะ สวยมาก ใบไม้ก็เหลืองเออเห่อเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกนั้นใหญ่ เอาไม่ถึงค่ะทุกคน เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวจะร่วงหมดแล้วนะคะ เก็บ เก็บเก็บเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานด้วยค่ะนี่ ลูกนี้ก็เริ่ม เริ่มแก่ เดี๋ยวจะขึ้นเอาข้างบนค่ะทุกคน นี่ลูกใหญ่ๆค่ะ นู้น โอ้ยลูกนี้ใหญ่มากทุกคน เต็มถุงแล้วพี่น้อง เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอา ถุงอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่น ลมแรงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนค่ะทุกคน รอก่อนนะ <laughs> รอก่อนนะคะ ตั้งกล้อง ตั้งกล้องไว้นี่ เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะปีนค่ะ เดี๋ยวจะปีน ดูค่ะลม โอ้ยพี่น้อง ลมแรง ดู ลมแรงมาก มืดมาแล้วค่ะฝน ไปรีบเก็บรีบกลับค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเอาถุงอีกใบหนึ่งก่อน จะหล่มเด้อ อยู่นี่ก่อน เอา ตั้งบ่ได้พี่น้อง ห้ามล้มนะ ได้แล้วถุงหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่ง ว่า สวยค่ะ เลี่ยม สวยมาก ก็ไปเห็นหน่วยนี่พี่น้อง ถือก ถือกเพิ่นก็ล่นแล้วเด้อพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งค่ะ หน่วยงาม อากาศก็มืดอึมครึม กระโดดสันตัว คุณหน่วยงาม นี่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  หมุน หมุนปากอึ๊บ หน่วยนี้เอาว่าถึงพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ปีนเด้อค่ะ สิปีนเอาหน่วยใหญ่ หน่วยน้อยหน่วยน้อยนี่ก็งาม กรอบ อร่อย อืม ปีนยังไงพี่น้อง <laughs> สวยงามงาม ปีนยังไง อืมเบิ่งค่ะพี่น้องงามงาม หน่อยหน่อยแต่แก หวานแซ่บค่ะพี่น้อง ร้อน เอาถุงว่างไว้ก่อนค่ะพี่น้อง สิพาขึ้นต้น ต้นไอ้นี่ ต้นแอปเปิลขึ้นง่ายเด้อค่ะพี่น้องนี่มีกิ่ง มีงามมันค่ะ นี่ค่ะ งามเตี้ยๆ เก็บใส่ถุงส่ง <laughs> เดี๋ยวเก็บใส่ถุงส่งเอาค่ะพี่น้อง นี่ เราก็จังมาใส่ถุงข้างล่าง เปล่าเก็บเปล่าแม่ เดี๋ยวฝนสิตกห้ำหัว มื้อนี้บ่ ได้เอาเสื้อกันฝนมาค่ะพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว <laughs> เบิ่งดูค่ะโอ้ยหน่วย งาม เบิ่งค่ะ สวยงามงามแอปเปิลฟรี นี่ก็เอาเด้องาม ใส่ถุงเสื้อ นี่ก็เอาค่ะ งาม นี่ ใหญ่ๆ นี่ งามคักพี่น้อง เอายัดถุงเสื้อ เดี๋ยวสิเอาหน่วยนี้ เดี๋ยว พวกเจ้าจะพาข่อยตกเด้อ เฮ้ย ได้แล้วค่ะ งามคัก มาเด้อพี่น้อง เก็บนำกันค่ะโอ้ยฝนกระหมื่นมากพี่น้อง <laughs> เฝ้าเก็บเฝ้าแม่ค่ะ เอาหน่วยใหญ่ โอ้ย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  ไม่อยากให้มันล่นถึงพื้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะโอ้ยนั่นเห็นบ่ พอลมมามันก็ ตกถึงตัวพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยงามคักพี่น้อง มาเด้ออ่านเห็นบ่เด็ดหน่วยนี่ด้วยนั่นล่น ถอย <laughs> มีคนย่างกับหมาโอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ย เอาใส่ใส่ถุงส่งอีกข้างหนึ่งก่อนพี่น้อง โอ้ยลมกับแห้ง อาด สิเอาหน่วยนี่แม่นี่ง่ายคัก นี่ อืม บ่ได้ บ่ได้สนจุยได้พี่น้องคนย่างมา เพราะว่าเพิ่นบ่ห่วงค่ะ เพิ่นบ่ห่วงนี่ หน่วยใหญ่คัก เก็บค่ะเก็บ ใส่ถุงส่ง <laughs> อุ้ยงาม ปาด นี่ งามคักพี่น้อง โอ้ยงาม เก็บ หน่วยนี่ก็งามพี่น้องสิเอาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือถือกล่องก่อน เดี๋ยวสิหล่น เดี๋ยวข่อยตกลงไปนี่เจ็บนะ โอ้ย นี่ ได้แล้วค่ะ เอาเอาหัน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 สิเอาหน่วยหอยนี่พี่น้องนี่ สิเอาได้บ่ สิกลับโตจังใด <laughs> อ้าวทั้งทั้งเบิดแล้วพี่น้อง ทั้งทั้งเบิดแล้วเหลือแต่งานนี่ โอ้ย เหยียบกิ่งก่อน พวกมันกิ่งผ้าหักเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยตกคักๆแล้ว <laughs> โอ้ย หันมาได้พี่น้อง หันไปทางใดหันไปทางใดเดี๋ยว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 เหยียบกิ่งเดียวกันเดี๋ยวมันสิหัก อ๋อนี่หันมั่งนี่แล้ว นี่ ตรงนี้ก็มีหลายหน่วยอยู่พี่น้อง เอาบ่หอดพี่น้องหน่วยหอยต้องแต่งต้องแต่งอยู่นั่น เอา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  อ่ะนั่นนั่นเดี๋ยวลมพัดตก อ๋อ นี่ ได้แล้วค่ะ เอาหน่อยนี่น้ำ งามค่ะพี่น้อง โอ้ย นั่น มันหล่นกระเป๋าค่ะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง งาม ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเมื่อย เก็บ หลายค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ